สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีธนูนะคะ มองว่าเดือนนี้นะคะ อิทธิพลของไพ่ที่ต้องระวังก็คือมันมีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ ซึ่งปรากฏขึ้นเนี่ยนะคะ ฉะนั้นอาจจะให้รอบคอบเรื่องนี้นะ รวมถึงนะคะ ถ้ามองกับเรื่องของการทำงานเนี่ยนะ ไพ่งานยังเคลื่อนไหวดีอยู่ เพียงแต่ว่าช่วงต้นเดือนนะ อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องระวังกับเรื่องของการทำงานให้มาก พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้ว ทุกอย่างจะเริ่มดีมากขึ้น ถ้าถามในเรื่องของการลงทุนนะ ช่วงต้นเดือนอาจจะยังไม่ได้กำไร พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วทุกอย่างจะดีนะ หรือถ้าจะลงทุนนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานในช่วงไหนดีที่สุดก็คือตั้งแต่กลางเดือนไปค่ะ ทุกอย่างจะเกิดโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะ เพียงแต่ว่าตำแหน่งที่ต้องไประวังคือตำแหน่งของลูกน้องเรื่องบริวารค่ะ ซึ่งต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานให้มาก ตำแหน่งผู้ใหญ่ในช่วงนี้ยังรักยังเมตตาอยู่นะ ถ้ามีปัญหาอะไรให้เข้าไปหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือเต็มที่ รวมถึงเรื่องของเพื่อนร่วมงาน อยากจะให้ปรับกันนิดนึง มองว่ายังปรับกันได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้สวยนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงต้นเดือนค่าใช้จ่ายจะมากนะคะ รวมถึงนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายรั่วไหลออกไปตรงส่วนนี้เยอะหน่อยนะ ฉะนั้นอาจจะต้องระวังโดยเฉพาะเรื่องบริวารเรื่องลูกน้องเนี่ยนะคะ ไม่ควรให้ควบคุมการเงินในช่วงนี้นะ งั้นอาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ดวงการเงินจะกลับมาค่ะ แล้วก็มีโชคลาภกับเรื่องของการเงินด้วย เพราะเดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ทรัพย์สินนะ ไพ่การ ได้กำไรนะจากการขายทรัพย์สินด้วย หรือว่ามีโชคลาภเข้ามาโดยเฉพาะนะคะ อาจจะเป็นเดือนนะคะ ที่มีความคิดที่จะซื้อรถ หรือมีความคิดที่จะขายรถนะ ก็จะมีเรื่องของทรัพย์สินหรือข่าวดีนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ เข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีธนูค่ะ ฉะนั้นในช่วงต้นเดือนให้ระวังการใช้จ่าย พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วการเงินจะส่งผลดีมาก แล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้าน ตำแหน่งของตัวร้าน เป็นตำแหน่งให้โชคให้ทรัพย์กับเรื่องของการเงิน แล้วก็ทะเบียนรถด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะ ก็นะคะเป็นเดือนที่มีความรักที่มีแอบรักแอบชอบแล้วล่ะนะ มีแฟนแล้วนะ แต่ยังแบบไม่ได้เปิดเผยนะ ฉะนั้นคนโสดก็ถือว่านะ มีดวงที่จะพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่าคนเก่าๆนะ ก็อาจจะกลับเข้ามาค่ะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะพัฒนาได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา อาจจะมีเรื่องของการแอบทำเซอร์ไพรส์กันในช่วงนี้นะคะ หรือไม่ถ้ามีปัญหาเรื่องความรักอะไรอ่ะ มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้นะคะ แต่ถ้าจะให้เตือนก็คืออยากให้ระวังในช่วงต้นเดือนแล้วกัน ปัญหาการมีปากเสียงกันในช่วงต้นเดือนให้รอบคอบนะคะ เดี๋ยวพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วความรักจะเริ่มดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดศีรษะอาการพักผ่อนน้อยค่ะ น้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบ อาจจะมีในเรื่องของการเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ แล้วก็อาการนะคะ บ ปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแหละ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะการทำงานของตับ หรือฮอร์โมนไม่ค่อยดี คือบางคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ บางคนมีแก๊สในกระเพาะเยอะนะคะ การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีอ่ะ เราก็ต้องแบบดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราทำงานเบื้องหลังนะ หรือทำงานเช้ามากขึ้น หรือทำงานค่ำมากขึ้น อันนี้ถือว่าการทำงานส่งผลดีค่ะ รวมถึงเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเกิดโอกาสนะคะในช่วงนี้นะคะ เพียงแต่ว่าดวงเนี่ยนะคะก็ยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ คนโสดนะคะ ถือว่ามีดวงค่ะที่จะพบรักนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ถ้ามีปัญหาอะไรกันยังเป็นความรักที่ปรับกันได้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันจันทร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ โดยเฉพาะคนเก่าคนเดิมหรือคนที่คุ้นเคยนะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุนกัน แล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ก็จะเข้ามาให้การช่วยเหลือค่ะ ถ้ามีความคิดจะกลับไปทำธุรกิจเดิมธุรกิจเก่า หรือต่อยอดธุรกิจเดิมๆนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นเดือนที่จะพบรักต่างวัยนะ เป็นรักที่ดี คนเก่าก็จะกลับมานะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีมากๆ แล้วก็เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิด หรือการรวมกลุ่มรวมญาติค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคาร ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงิน คนที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่าดวงกับเรื่องของการทำงานนะคะ จะมีการเคลื่อนไหวที่ดี ส่วนเรื่องของรายได้นะคะ การเงินดีมาก อาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ หรือมีเรื่องของทรัพย์สินที่มีมูลค่านะคะ ทำให้เรื่องของรายได้การเงินนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เป็นความรักที่สนับสนุนกันค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าความรับผิดชอบจะค่อนข้างมากในช่วงนี้นะ ฉะนั้นอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องงานบ้าง ขอให้อดทนนะคะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะมีความรับผิดชอบหรือมีค่าใช้จ่ายบ้าง ก็ยังต้องควบคุมอยู่ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามาค่ะ แต่เป็นความรักนะที่ยังต้องแบบใช้เวลาคุยกันนะคะ ไปสักระยะหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ อาจจะต้องระวังปัญหาในเรื่องของความรัก เรื่องของความแบบระแวงสงสัย หรือเรื่องของมือที่สามอ่ะ อันนี้ต้องรอบคอบ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่ตกงานว่างงานให้ไปสมัครงานจะได้งานชั่วคราว หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะมีปัญหากับเรื่องงานบ้าง แต่จะมีการเปลี่ยนระบบหรือการปรับระบบแหละนะคะ ใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานยังส่งผลดีอยู่ เรื่องของการเงินอยากให้รอบคอบนิดนึง อาจจะเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นไง เพราะว่าเราต้องแบบว่าต้องซื้อเสื้อใหม่นะคะ ต้องแต่งตัวอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมงคลก็ได้นะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่าเราต้องควบคุมอย่าให้มันใช้จ่ายหรือบานปลาย ส่วนเรื่องของความรักนะ คนโสดมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักค่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลาคุยกันให้พ้น ห้า เดือนค่ะ ถึงจะลงตัว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องไปปรับกันนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาการเงินด้วยนะ ที่เข้ามากระทบความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ต้องปรับกันให้มากนะคะ บางคนไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าอีก ห้า เดือนจะต้องแต่งงานกัน มันก็เลยอยู่ในช่วงที่กำลังแบบ เอ่อ จัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยอะนะคะ ฉะนั้นก็พยายามนะคะ อย่าไป อย่าไปเครียดมาก ไม่งั้นมันจะมีปัญหาในเรื่องของแบบชีวิตคู่กันในช่วงนี้อะนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์นะคะ ถือว่าการทำงานยังต้องระวังค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาเรื่องเอกสารที่เราต้องไปจัดการ โดยเฉพาะใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานถ้าหมดอายุแล้ว ต้องไปต่อนะคะ แล้วก็ต้องทำธุรกิจให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะ เข้ามาในช่วงนี้ค่ะ การเงินก็ต้องระวังค่ะ ค่าใช้จ่ายจะมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านการเงิน หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกปรับ หรือเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่น เพราะคนที่เข้ามาไม่ได้เข้ามาเพราะความรัก แต่เข้ามาเพราะความเหงาใจนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระวัง เพราะนี่เป็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้าง หรือการแยกกันอยู่นะคะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้มากนิดนึงค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะ รวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ฉะนั้นการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานนะคะ จะประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง และเป็นเดือนที่จะมีโชคกับเรื่องของการเงินค่ะ อาจจะเป็นโชคที่มาจากทางไกลนะ หรือเรื่องของรถเรื่องของยานพาหนะจะเข้ามาให้โชค รวมถึงถ้ามีความคิดที่จะซื้อรถนะคะ ก็จะมีข่าวดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะ ก็มีโอกาสที่จะพบรักทางไกลนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนไหนที่กำลังรอข่าวกับเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ ก็คือวันอังคารค่ะ วันจันทร์ วันเสาร์ วันพุธ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานยังต้องลงไปดูแล นะหรืออาจจะเป็นเดือนที่เราถูกตรวจสอบถูกตรวจสอบมาตรฐานการทำงานนะคะฉันต้องดูแลหรือใส่ใจกับเรื่องของการทำงานของตัวเองให้มากนิดนึงค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเป็นเดือนที่จะมีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนปรากฏขึ้นบ้างนะคะฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่นะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะแต่เป็นเรื่องของความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะฉันยังต้องพัฒนากันไปยาวๆเลยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ต้องปรับกันหรืออาจจะเป็นเดือนที่นะคะอาจจะมีปัญหากันมาก่อนแหละก็อาจจะต้องมานั่งพูดคุยกันหรือตกลงกันว่าจะอยู่กันต่อนะหรือจะพอแค่นี้หรือตกลงกันเรื่องธุรกิจตกลงกันเรื่องลูกอะนะคะหรือความรับผิดชอบนะที่อาจจะต้องแบ่งกันในช่วงนี้ค่ะฉันอาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องคุยกันหรือตกลงกันนะคะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องหรือภายในนะคะฉะนั้นต้องไปตรวจภายในนะรวมถึงเรื่องของการไหลเวียนของเลือดหรือของเหลวในร่างกายนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องควบคุมเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ